ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเจอนะฮะโปรโมชั่นนะฮะของทาง TrueMoney Wallet นะฮะเมื่อจ่ายเงินผ่าน ก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลีฮะชื่อร้าน DAK GALBI นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการรับส่วนลดทันที 10% นะครับ ก็คือแต่จะต้อง ใช้จ่ายนะในราคา 600 บาทขึ้นไปนะฮะ คืออันนี้เฉพาะอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เท่านั้นนะครับ ก็คือง่ายๆว่าอาจจะสั่งเบียร์ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะต้องถามเขาอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อความมั่นใจ ก็อันนี้นะครับจะหมดโปรโมชั่นวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นะครับ ก็จะได้ส่วนลดถึง 10% ด้วยกันนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเขาจะระบุไว้เลยนะครับว่ามีสาขาที่ร่วมรายการนะฮะมี เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวครับ เทอร์มินอล 21 ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ เดอะพรอมนาด แล้วก็เซ็นทรัลแกรนด์พระราม 9สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็เซ็นทรัลนะเฟสติวัลอีสต์วิวนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เขาบอกในการร่วมรายการส่งเสริมการขายนี้เฉพาะลูกค้าที่ ใช้จ่ายนะฮะผ่าน TrueMoney Wallet นะฮะภายในระยะเวลาที่มอบสิทธิประโยชน์เท่านั้น ถ้าตรงนี้ยังไงเนี่ยก่อนใช้บริการสอบถามให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าเขายกเลิกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ 2 เนี่ยสิทธิประโยชน์นะฮะตามรายการนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับรายการส่งเสริมการขายอื่นๆได้ อันนี้ก็น่าจะแบบ ยังไงใช้ สิทธิ์ก่อนหน้าอันอื่นแล้วมาใช้อันนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 3 ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือรายละเอียดสิทธิพิเศษและเงื่อนไขการส่งเสริมการขายโดยมิต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะฮะตรงนี้ก็คือครอบคลุมข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เลยฮะว่าเนี่ยไม่ได้แน่นะฮะถ้าเกิดเขาเปลี่ยนนะครับ 4 คือ TrueMoney ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณภาพของสินค้านะครับอันนี้เข้าใจฮะ ก็ตรงนี้นะครับก็ มีประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใคร ชอบสินค้านะครับ DAK GALBI นะชื่นชอบในอาหาร เกาหลีสไตล์นี้นะครับ ผมว่าก็ลองนะฮะไปชิมดูสักครั้งผมก็ไม่เคยนะฮะแต่ว่าส่วนลดนี่น่าสนใจนะฮะต้องหาโอกาสนะฮะไปชิมให้ได้นะครับผมก็ชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ